ในบทนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่อง เส้นค่าเฉลี่ยนะครับเราจะมาใช้เส้นค่าเฉลี่ยแบบ Advanced กันนะครับ คือว่า เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย เราจะไว้สำหรับ ติดตามราคาหุ้นนะครับ ดูว่า ราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ย เมื่อเทียบกับเส้นค่าเฉลี่ยแล้วมันสูงกว่าและต่ำกว่า ยังไงนะครับ ไม่เข้าใจว่าคนที่ เทรดโดยดูแต่ราคานะครับ ดูแต่หน้าจอเทรดเนี่ย เขาเทรดกันได้ยังไงนะครับ ถ้าเป็นผมผมไม่สามารถ กล้าที่จะตัดสินใจซื้อหรือขายเพราะมันไม่มีอะไรอ้างอิงเลยนะครับ นั่นอาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับหรือท่านเขาอาจจะ นักลงทุนท่านนั้นอาจจะมีการจดจำราคา ได้หรือเฝ้าติดตามตัวนั้นอยู่นะครับแต่เป็นผมผมมืดแปดด้านนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่มีตัวช่วยต่างๆนะครับเวลาผมไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเนี่ยนะครับ ผมจะหยุดเทรดทันทีเลยครับเพราะว่า ไม่สามารถจะคาดเดาอะไรได้ครับ นี่ยกตัวอย่างนะครับหุ้นเปิ้ลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่เส้นค่าเฉลี่ยดูนะครับ วันนี้เราไม่ดูเรื่อง Bollinger Band แล้วนะครับแล้วก็ไม่ดู RSI มาเป็นตัวเกี่ยวข้องนะครับ ที่จะมาดูเส้นค่าเฉลี่ยโดยการวิเคราะห์แนวโน้มของมันนะครับ วิธีการใส่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็จะมาดูมาที่ Overlay นะครับ ผมใช้ EMA นะครับเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อย่างที่ท่านทราบแล้วนะครับว่าเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับ ตัดระยะยาวขึ้นไปนะครับเขาก็เรียกว่า Golden Cross นะครับหมายถึงว่าเส้นค่าเฉลี่ยเรียงกันตั้งแต่ เส้นสั้นที่สุดอย่างเช่น5วัน10วัน25วันอะไรเงี้ยนะเรียงตัวขึ้นไป นะครับอย่างบริเวณนี้นะครับ ตัดขึ้นไปแล้วก็เรียงตัวกันขึ้นไปนะครับ หุ้นมันก็ระเบิดราคาขึ้นไปนะครับ แต่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นคือ5วัน10วันเนี่ย ตัดลงมานะครับ ระยะสั้นตัดระยะยาวลงมานะครับก็เป็น dead cross นะครับ ก็เป็นสัญญาณจบกันพอดีนะครับว่าไม่ต้อง หุ้นตัวนี้ไม่เป็นไหนละราคาจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับ นี่การใส่เส้นค่าเฉลี่ยดูนะครับ ที่ใช้อยู่มี5วัน10วันนะครับ20วัน25วัน30วัน40วันและ50วัน บางท่านอาจจะแก้เป็น25 50 75แล้วก็200อะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านสามารถทำได้นะครับไม่ว่าท่านจะทำอย่างไรก็สามารถทำได้นะครับจะตั้งกี่วันก็แล้วแต่ความถนัดของท่านเอง นะครับว่าจะใช้กี่วันแต่ สัญญาณที่บอกนะครับว่าถ้าเป็น Golden Cross ก็คือ เกิดการเรียงตัวของเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็น dead cross ก็คือ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น นะครับตัดระยะยาวลงมาทุกระยะนะครับหมายถึงว่ามันกลับทิศทางกันนะครับนั้นจะ เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับ บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะจะดูเทรนดูยังไงนะครับเวลาเราจะดูว่า ตลาดหรือหุ้นตัวนี้เป็นเทรน sideway หรือว่า เป็น uptrend downtrend ก็สามารถใช้เส้นค่าเฉลี่ยนี้เป็นตัวดูด้วยก็ได้นะครับว่า ตอนนี้หุ้นตัวนี้เทรนเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างอย่างเปิ้ลเนี่ยนะครับ Powerline Engineering นะครับ ตัวอย่างหุ้นแบบนี้คือ เมื่อเกิดสัญญาณ Dead Cross ในบริเวณแถวราคา 15 บาท 50แถวนี้นะครับ ราคาหุ้นดิ่งลงมานะครับเส้นแล้วก็อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่สามารถ ดีดกลับราคาไม่สามารถดีดกลับแล้วทำให้เส้นค่าเฉลี่ย กลับขึ้นไปได้นะครับ มันรวบกันไม่กี่เส้นนะครับแล้วก็ลงมาต่อลงต่อนะครับ แนวโน้ม ก็จะยังลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งเส้นค่าเฉลี่ยมันอยู่ใกล้กัน ใกล้กันมากๆนะครับ แล้วเกิดการตัดขึ้นไปรวบกลับขึ้นไปทั้งหมด นั่นคือการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับตอนนี้ หุ้นเปิ้ลนะครับยัง หรือ Powerline Engineer เนี่ย ยังไม่มี เรื่องของการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ มาดู ทิศทางตรงข้ามอย่างเช่น TPI นะครับ TPI ก็เคยเกิด Dead Cross แล้วก็ Golden Cross มาแล้วเหมือนกันนะครับ ถอยหลังไปดูนะครับ เมื่อเส้นค่าเฉลี่ยมันตีบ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 บิดบีบกันใกล้ๆนะครับ เราเกิดการตัดขึ้นไปของเส้น5วัน10วัน เรียงตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับ และเกิดการเรียงตัวของเส้นค่าเฉลี่ยราคาหุ้นยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้แบบนี้นะครับก็จะเป็น สัญญาณ Golden Cross ขึ้นไปนะครับหุ้นก็ระเบิดขึ้นไป นะครับ ถ้าเกิด อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดการ ภาวะตรงกันข้ามอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ5วัน10วันตัดลงมานะครับตัดทุกๆเส้นลงมาก็จะเกิดเป็นสัญญาณ Dead Cross เทรนก็จะเปลี่ยนนะครับต่อเมื่อมันเปลี่ยน กลับขึ้นไปได้อีกก็ถึงจะเปลี่ยนเทรนอีกนะครับ อันนี้การดูหลายๆเส้นก็จะไว้ใช้ดูแบบนี้เท่านั้นนะครับเอาไว้ดูเทรน นะครับเอาไว้ดูเทรนว่า แนวโน้มของหุ้นตัวนั้นเป็นยังไงนะครับมันจะเปลี่ยนเทรนหรือยังนะครับหรือมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็มาดูราคาหุ้น กับเส้นค่าเฉลี่ยทุกๆเส้นนะครับ เป็นหลักนะครับ แต่ทีนี้ ถ้ามันมีเส้นค่าเฉลี่ยเยอะๆแบบนี้บางทีเราดูแล้วลายตานะครับเราดูเทรนด์ดูแนวโน้มเราใส่เสร็จเราก็จะรู้แล้วนะครับว่า แนวโน้มของมันเป็นยังไงนะครับเทรนด์ของมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจะดูว่า มันจะเปลี่ยนแนวโน้มได้ไหมนะครับเราก็จะดูจากระยะสั้น ครับจะระยะสั้นไปก่อนก็พอนะครับ บางคนก็ อาจจะ ดูที่เส้นต่างๆ10วันตัด20วัน10วันตัด25วันหรือว่า เขาจะเอา5วันตัด20วันนะครับ25วันตัด40วันอะไรก็แล้วแต่ นะครับอันนี้ผม จะให้ดูอีกตัวอย่างนะครับอย่างกิมเองนะครับตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเทรนมันก็ตัดลงมาหมดนะครับ ทีนี้ ความจริงเราไม่จำเป็นต้องดู เยอะๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราใส่เส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้เยอะๆเนี่ย ก็ทำให้เกิด การลายตาได้นะครับ ยิ่งถ้าไปดูสัญญาณ รายชั่วโมงนะครับมันก็จะทำให้ ความไวของสัญญาณมันเกิดขึ้นและ มีสิ่งที่รบกวนสายตาเยอะนะครับที่เรา ใส่เส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเนี่ยเอาไว้ดูแนวโน้มแต่พอเราจดจำได้แล้ว เราไม่ต้องจำเป็นต้องดูอีกก็ได้นะครับ นี่ครับเราดูแนวโน้มของ ATC นะครับว่า ตอนนี้มัน ราคามันลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้แนวโน้มเมื่อไหร่จะเปลี่ยน ตรงนี้เกือบไปแล้วนะครับที่จะเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่า ระยะสั้นมีแรง ขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ขึ้นไปนิดเดียวนะครับมันก็จะทำให้ มีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะครับแต่นี่ไม่เปลี่ยนก็ ไหลลงต่อนะครับ ทีนี้ การที่เรามีเส้นค่าเฉลี่ยเยอะๆแบบนี้มันอาจจะไม่สะดวกเรานะครับ วิธีการเซตก็คือ มาที่ Overlay Setting นะครับมาที่ EMA นะครับแล้วเราก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ย2เส้นก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เยอะแล้วแต่ว่าท่านจะถนัดแบบไหนนะครับจะใช้ ค่าเท่าไหร่ตัดเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ท่านถนัดนะครับท่านจะเป็นนักลงทุนประเภท ระยะยาวระยะสั้นหรือระยะกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ยที่เหมาะสมกับท่าน นะครับแต่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ใจร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนประเภท speculator นะครับจะมาจับตาคอยจ้องมองดูหุ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะผม ลงทุนเรื่องหุ้นเป็นอาชีพนะครับหมายถึงว่าอยู่หน้าจอทุกวัน นะครับ ผมอยากดูแนวโน้มเปลี่ยนโดยรวดเร็วแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ใช้แค่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับจะมีเรื่องของ Bollinger Band นะหาจุดซื้อหาจุดขายนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยที่ซื้อได้แล้วยังไม่ได้ไปถึงจุดมุ่งหมายที่จะขายเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เส้นค่าเฉลี่ย ในการติดตามราคาหุ้นเดี๋ยวจะพูดในบทต่อไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ Bollinger Band นะครับหรือว่าใช้ไปแล้วหรือเรามาเห็นราคาหุ้น เมื่อมันเกิดสัญญาณอะไรสัญญาณเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูอย่างเช่นนะครับ ครับถ้าเราอยากจะซื้อหุ้น นะครับโดยไม่สนใจเรื่องของ RSI แล้วล่ะ คือจะเล่นสั้นๆนะครับจะ day trade หรือจะถือซื้อถือ 2-3 วัน แล้วกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับเห็นหุ้นมี volume เข้ามาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็ ดูง่ายๆก็ได้นะครับใช้เส้น5วันผมใช้เส้น5วันกับ10วันนะครับ เพราะว่าเส้น5วันกับ10วันเนี่ยเป็นระยะ5วันก็คือ1สัปดาห์นะครับ10วันก็คือ2สัปดาห์นั่นเองครับก็คือ5วันทำการกับ10วันทำการ นะครับก็คือเส้น1สัปดาห์กับเส้น2สัปดาห์ตัดกันซึ่ง มันก็จะสามารถบอกอะไรได้เร็วนะได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะ มีโอกาสทำกำไรได้สูงกว่านะครับ สมมุติเรามาสุ่มดูนะครับ แนวโน้มตรงนี้นะครับหลังจากที่มันตัดลงมานะครับ ราคาหุ้นตัดลงมาแล้วนะครับ ยังไม่สามารถตัดกลับไปได้ผมก็ไม่เล่นนะครับไม่สนใจนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้น5วันยังไม่สามารถตัด10วันขึ้นไปได้ แต่เมื่อมันตัดขึ้นไปได้ตรงนี้นะครับ ผมก็เข้าซื้อนะครับ สมมติว่าซื้อที่ราคา 7.80 บาท นะครับ เราก็สามารถถือไว้จนกระทั่ง มันตัดลง และตรงนี้เราจะขายตรงไหนก็ได้แล้วแต่ความพอใจของเราถ้าเราเห็นหุ้นสูงขึ้นไปเราจะขาย ก็สามารถขายได้แล้วนะครับ แต่ถ้าถือไว้จนกระทั่งมัน ตัดลงมาแล้วนี่ท่านต้องขายนะครับเพราะถ้าไม่ขายดูนะครับเกิดอะไรขึ้น นะครับถ้า5วันตัด10วันลงมาท่านก็ต้องขายทิ้ง ถ้าจะเล่นแบบเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้แล้วดู RSI ด้วยนะครับ RSI ก็ตัดลงมาด้วย มันเป็นการ confirm ของสัญญาณว่าเราไม่ควรถือหรอกครับ แบบนี้นะครับ เราจนกระทั่งมันตัดขึ้นไปได้อีก นะครับตัดขึ้นไปแล้วก็ซื้อนะครับตัดลงก็ขาย ตัวนี้อาจจะไม่ได้กำไรอะไรนะครับ เมื่อตัดขึ้นอีกทีแล้วก็ซื้อนะครับแล้วก็ไปขายเวลาราคาดิดขึ้นไปสูงๆนะครับ หรือถ้าท่านไม่ขาย พอมันตัดลงมาท่านก็ต้องขายออกไปก่อนตรงนี้ก็ยังมีช่องนะครับ ให้เท่าทุนหรือกำไรนิดๆหน่อยๆได้นะครับ TPI นะครับ เหมือนกันนะครับ เรามาที่ Overlay Setting หลังจากที่เซตไปแล้วนะครับกดโอเคก็จะใช้แค่2เส้น นะครับก็จะเป็นเบสิกเดียวกันนะครับ เมื่อ เราดูเส้นครบทุกเส้นแล้วเรารู้แนวโน้มของเส้นค่าเฉลี่ยแล้วแนวโน้มของราคาหุ้นแล้วนะครับแนวโน้มของหุ้นตัวนั้นแล้ว เราใช้แค่2เส้นก็พอนะครับ การตัดขึ้นไป ของเส้นระยะสั้นนะครับตราบใดที่มันยังไม่ตัดลงมาเราก็จะถือไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้เราไม่ต้องสนใจ Bollinger Band เลยนะครับ เราก็ถือไปได้เรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง RSI มันสูงๆแล้วเข้าเขต ซื้อมากเกินไปนะครับเมื่อราคาดีดไปไกลๆ เส้นค่าเฉลี่ยนี้เราก็อาจจะตั้งขายไปเลยก็ได้ หรือ ถ้าเกิด ยังไม่อยากจะขายก็มาตัดสินใจแต่ต้องตัดสินใจขายเมื่อ เส้นค่าเฉลี่ย ระยะสั้นตัดระยะยาวลงมาแบบนี้เป็นต้นนะครับตัดขึ้นไปก็ซื้อตัดลงมาก็ขายนะครับ บางคนอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับไม่ต้องดู ไม่ต้องวิเคราะห์ หุ้นไม่ต้องวิเคราะห์ราคานะครับ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นตัดลงนะครับก็เป็นตัว ซื้อขายที่ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่า มีโอกาสทำกำไรได้นะครับโดยที่ เรามีตัวช่วยคิดอีกอันหนึ่งนะครับ ดูปตท.ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้ อันนี้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น หรือเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นเนี่ยครับ ประยุกต์ในการติดตามราคาหุ้นแล้วก็ สามารถหาจังหวะในการเข้าซื้อหุ้นได้เหมือนกันนะครับ ดูปตท.นะครับ จุดที่ตัดขึ้นบริเวณนี้แล้วก็ซื้อเข้าไปนะครับตัดลงก็ขายนะครับ มันตัดขึ้นใหม่ก็ซื้อนะครับ ตัดลงอีกก็ขายนะครับถ้าไม่ตัดลงมันเด้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ถือไว้ก่อน ตัดลงมาเมื่อไหร่ก็ขาย นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่า ทุกๆตัวอย่างนะครับก็จะสามารถทำกำไรได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ขาขึ้นขาลงนะครับก็จะสามารถ หุ้น สัญญาณมันก็จะบอกก่อนนะครับในตลาดหุ้นมักจะบอกเราเสมอใช่ไหมครับ ดูกิมเองนะครับตัดขึ้นบริเวณที่22 บาทนะครับ เราคัด เส้นค่าเฉลี่ยยังไม่ ตัดลงมานะครับเราก็ ยังถือได้อยู่นะครับทีนี้ หลังจากที่ดูตัวอย่างแล้วก็คงจะพอให้ท่านมองเห็นภาพนะครับว่า เราสามารถ ทำกำไรได้จริงนะครับ จากการใช้เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดระยะยาว โดยที่เราตั้งเองว่าจะใช้กี่วันนะครับแต่ที่ผมใช้คือ5วันตัด10วัน2เส้นนี้ ก็สามารถ บอกอะไรได้แล้วนะครับว่า เราควรจะทำอะไรกับหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้เราจะมี เทคนิค การใช้เส้นค่าเฉลี่ย2เส้นอันนี้นะครับ แต่จะเป็นการพูดใน บทต่อไปแล้วกันนะครับว่า จังหวะเข้าซื้อ หรือว่าจังหวะขายที่ดีกว่า การใช้ประยุกต์ใช้เส้นค่าเฉลี่ย2เส้นนี้ คืออะไรนะครับเดี๋ยวบทติดตามในบทต่อไปแล้วกันนะครับ